ส่วนอันนี้เราจะต้มเป็นน้ำยาขนมจีนนะคะ ต้มแล้วก็ปั่นไว้นะคะ ปั่นแล้วก็แพ็คแพ็คใส่ถุงไว้ เป็นแบบทำเป็นแบบเป็นมื้อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เป็นน้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านะคะ น้ำยาแซลมอนนะคะ น้ำยาแซลมอน ก็ใส่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชาย หอมแดงกระเทียมนะคะ ต้มแล้วก็เนื้อปลาแล้วก็ต้มแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ต้มรวมกันให้มันสุกแบบนี้นะคะ รอให้เย็นแล้วเราก็ไปปั่นแพ็คใส่ถุงนะคะ เก็บไว้ได้กินใส่ช่องฟรีซไว้เก็บไว้ได้กินนานๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำหลายรอบเนาะ ก็เวลาจะกินเราค่อยเอามาแกงเอามาต้มนะคะ อันนี้น้ำน้ำยาขนมจีนนะคะ ปลาที่เรา ต้มไว้กับเครื่องสมุนไพรนะคะ พริกสมุนไพร อันนี้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะ มาปั่นนะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ปั่น โอ้ย เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะให้ละเอียดนะ สะดวกสบายนะจ๊ะ ปั่นเสร็จแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ใส่ถุงแยกแยกเป็น เป็นแบบมือๆนะคะ นะคะ เครื่องมือของเราก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นหัวปั่นแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะปั่นแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ก็หยาบๆประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเครื่องแกงน้ำยาปลาแซลมอนนะคะ เครื่องแกงน้ำยาขนมจีน ปลาแซลมอนเราจะทำน้ำยาป่าก็ได้ หรือว่าน้ำทำน้ำยากะทิก็ได้นะคะ แล้วก็ตักใส่ถุงแบ่งไว้นะคะ แบ่งเป็น เป็นหม้อเหมือนหม้อๆเราจะทำหม้อเล็กหม้อใหญ่นะคะ เราค่อยมาเติมน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะเนี่ย นี่นะคะ เราก็ตักใส่ถุงประมาณนี้นะคะ ประมาณเหมือนเรากินเราจะทำหม้อเล็กหม้อใหญ่เราจะทำไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่สักสองถุงก็ได้ แต่ประมาณนี้กำลังพอกินนะคะ เราจะเอาไปทำแกงส้มก็ได้นะคะ เวลาเราแกงส้มนะคะ หรือว่าจะทำเป็นน้ำพริกปลาป่นอย่างนี้ก็ก็ได้ทำได้หลายแบบนะคะ ถ้าเราต้มไว้แบบนี้แล้วนะ ทำน้ำยาขนมจีน น้ำยากะทิ น้ำยาป่า อืม เอาไปแกงส้มก็ได้นะคะ น้ำก็จะเข้มข้นนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดถุงใหญ่ๆนะคะ แบบนี้ เราจะใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเราจะเอามาแกงแล้วก็เอามาเติมน้ำนะคะ ต้มน้ำแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะคะ อันนี้สูตรเข้มข้นนะ อันนี้แบบเข้มข้นเลย ส่วนอันนี้เราก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนกินนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเย็นลงไป เราใส่ปลาร้านะจ๊ะ จะกรองใส่ปลาร้าต้มลงไป ชูรสนะคะ <coughs> ใส่ เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ใส่น้ำปลา ใส่เกลือนะคะนิดหน่อย จะมาแกงอ่อม เอ่อ แกงอ่อมพุงปลาแซลมอนนะคะ อันนี้เราตำเครื่องไว้แล้วนะคะ ก็จะมีหัวหอมกระเทียม ตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลย ใส่เครื่องแกงลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เกลือเราใส่ไปแล้วนะกับน้ำต้ม ใส่น้ำปลานิดหน่อย จากนั้นแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ปรุงเครื่องแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เราจะใส่ไปเลย แกงอ่อมแบบน้ำอ๊อเจาะอ๊อเจาะนะคะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แบบ คนนิดนึงแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ไปเลยนะคะ แล้วก็อบทิ้งไว้แล้วเราใส่ผักอีกทีนึงนะ อันนี้เราจะแกงแบบบ้านๆเลยนะคะ